ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านครับผมมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย ในวันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิลาศกาญจนธรรมจะมาแนะนำ นะนั่นก็คือสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินชนวนนะสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินชนวนเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ พระเดชพระคุณสมเด็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีพระพุทธบัญชาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดทำจัดสร้างขึ้นมา เพื่อให้รองรับสถานการณ์สงครามโรคระบาดภัยพิบัตินะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ ตกต่ำในโลกใบนี้ยุคนี้สมัยนี้ นะเป็นคำสั่งด่วนพิเศษนะฮะดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้จึงเป็นวาระพิเศษนะฮะเป็นเนื้อเงินชนวนคำว่าเนื้อเงินชนวนเนี่ยเมื่อเดือน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนปีสองห้าหกห้าเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กได้สร้างพระปางห้ามสมุทรเพื่อประดิษฐานเอาไว้ ที่วัดท่าขนุนนะการสร้างพระปางห้ามสมุทรใน ในตอนนั้นก็มีการบวงสรวงมีการพุทธาภิเษก ไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะสร้างเพื่อที่จะ ป้องกันภัยพิบัติหรือโรคระบาด นะให้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็คือน้อยที่สุดนั่นเองบรรเทาเบาบางภัยพิบัตินะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงได้รับคำสั่งให้นำ เนื้อเงินชนวนน่ะ ที่เหลือจากการสร้างพระปางห้ามสมุทร เนื้อเงินบริสุทธิ์ที่วัดท่าขนุนมาสร้างพระเครื่องรุ่นนี้ก็คือสมเด็จมหาลาภ เนื้อเงินชนวนนั่นเองนะฮะ พุทธาภิเษกเมื่อวันวิสาขบูชาวันที่สามเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเครื่องรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นพระเครื่องในแต่ละรุ่นจะมีความพิเศษที่แตกต่างกัน แต่ว่าแต่ละรุ่นนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทุกๆพระองค์พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์นะท่านมาทำให้เนี่ย ในแต่ละครั้งในแต่ละรุ่นยุคหลังๆนี่ท่านทำให้อย่างเต็มที่อย่างทำให้อย่างเต็มกำลัง นะพระเครื่องรุ่นนี้สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะป้องกันโรคระบาด นะแล้วก็ป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์ นะป้องกันคุณป้องกันของป้องกันเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์มนต์ดำ นะป้องกันสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง มีมหาลาภมากที่สุดนะตัวนี้เป็นมหาลาภนำ เมตตามหานิยมค้าขายดีที่เหลือก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะนิมนต์อัญเชิญอาราธนา เป็นสิริมงคลในทุกๆด้าน นะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินชนวน ซึ่งถ้าถ้ากล่าวไปแล้วก็เป็นการพุทธาภิเษกผ่านพุทธาภิเษกมาแล้วสองรอบ นะก็คือในครั้งที่ท่านสร้างปางห้ามสมุทรหนึ่งครั้งแล้วก็ วันวิสาขบูชาเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองห้าหกหกอีกหนึ่งครั้งนะฮะควรที่จะมีไว้ในครอบครองเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ราคาบุญราคาเบาราคาร่วมบุญกุศลกันเช่นเคย นะครับผม สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็น รูป เคารพ สมเด็จพ่อองค์ปฐมทองคำแห่งวัดท่าขนุน นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปเคารพสมเด็จพ่อองค์ปฐมทองคำแห่งวัดท่าขนุน งดงามนะฮะซีนเดิมจากวัดเดิมๆจากวัดไม่ผ่านการใช้งานนะฮะไม่ผ่านการแกะนะฮะด้านหลังก็จะเป็น ยันมหาลาภยันมหาเศรษฐีแล้วก็มีพระคาถาเงินล้าน อยู่ล้อมรอบนะฮะแล้วก็พระครูเตวิรการจนธรรมวัดท่าขนุนกาญจนบุรีนะ ท่านใดสนใจก็ ควรที่จะมีไว้ฮะแอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด สมเด็จมหาลาภเนื้อเงินชนวนครับผม